สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ พี่จะพา เอฟ ซี มาดู ไอ้ต้นไม้มงคลเนาะ คือต้นใน อะไรนะเศรษฐีเรือนในนะคะแบบแบบงอนะคะทุกคน แบบหยิกเนาะแล้วมันจะงอมาอย่างนี้นะคะแล้วก็จะม้วนม้วนออกไปนะอันนี้คือของที่อยู่ที่บ้านนะคะ นี่คือว่านใน เศรษฐีเรือนในที่อยู่ในบ้านของพี่นะคะทุกคน นี่ค่ะก็จะเอามาพระตะแปะนี่ก็รอให้ ไอ้ น้องสาวแฟนมาก่อนนะคะแล้วก็จะให้เขาไปนะคะเพราะว่าลูกสาวพี่กลัวค่ะทุกคน พี่ก็เลยเมื่อครั้งที่แล้วเนาะเขามาเขาก็ขอไปอยู่ โอ้ยไม่ใช่สิเขาพูดเหมือนกับ เขาอยากได้นะแต่พี่ก็เลยเอามาประดับบ้านของพี่ก่อนค่ะแต่พอเอามาลูกก็กลัวเพราะตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะนี่ ทางเดินออกจาก ห้องนอน แล้วก็ไปห้องโถงเนาะไปห้องรับแขกแล้วก็ไปที่ครัวและลูกก็จะผ่านตรงนี้ พอลูกเดินผ่านตรงนี้ลูกก็จะวิ่งค่ะทุกคน เพราะว่าลูกกลัวมากพี่ก็เลย จะเอาเก็บไว้ก็กลัวจะลืมเลยบอกเขาว่าถ้าเกิดน้าเขามา หรืออาอาเขามาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็จะให้เขาไปค่ะเพราะว่าลูกสาวพี่กลัวมาก นะพี่ก็จะเอาช้างมาใส่แทนเนาะ เอาช้างมาใส่แทนนะคะแต่ตอนนี้ก็เอาวางไว้นี่ก่อน เพราะว่าเราก็ไม่อยากเราไม่เชื่อเรื่องอย่างนี้เนาะ ของพระเขานะไม่ใช่พระพุทธรูปของเราเนาะเราก็ไม่ได้เชื่อเรื่องแบบนี้เราจะเก็บเอาใส่ที่อับๆหรือว่าเก็บไว้มันก็ยังไงอยู่เนาะพี่ก็กลัวจะลืมพี่ก็เลยเอาโชว์ไว้ตรงนี้ก่อนลูกเขาบอกว่าไม่เป็นไรถามลูกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะวิ่งเอาแล้วเขาก็จะไม่มามองเนาะจะไม่หันมามองเพราะเขากลัวแต่เราจะพูดถึงว่า ไอ้พืชมงคลของเรานะคะนี่จะเป็นใบงออย่างนี้เลยนะคะทุกคนก็จะงออย่างนี้นะถ้าเขาถ้าเขาสวยนะคะอันนี้พี่ย้ายมาอยู่ตรงนี้สงสัยเขาจะชอบแดดร่ำไรเนาะ แต่พี่จะพาไปดูที่ ไอ้ทำงาน อีก อีกกระถางหนึ่งนะคะที่พี่เอาไปจากบ้านเลยค่ะทุกคนแล้วก็เอาไปไว้ที่ทำงานนะคะก็จะเห็นว่าความแตกต่างนี่ จะไม่เหมือนกันเลยนะคะแต่อันนี้พี่ก็จะเอาไปที่ทำงานเหมือนกันค่ะเพราะว่าอยู่ไปมันเหมือนกับใบมันจะซีดลงซีดลงนะ เพราะว่ามันอยากจะโดนแดดแต่พี่ก็อยากจะให้ จาตั้งอยู่ตรงนี้เนาะเพราะว่ามันจะย้อยแต่พี่ก็เพิ่งพี่เพิ่งเพิ่งตัด ยอดมันออกเมื่อกี้นี่นะคะทุกคนนี่เพราะว่ามันไม่สวยแล้วนี่ นี่ มันก็จะย้อยลงเนาะพี่ก็เลยตัดทิ้งเลยค่ะ นี่มันจะยาวอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะออกดอกเต็มนี้เลยนะคะนี่ก็จะออกเต็มนี่เลยนะ เมื่อครั้งก่อนเนาะตอนที่พี่ยังไม่ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ พอย้ายมันมาอยู่ตรงนี้มันก็เลยทำให้มันไม่โดนแดดน่ะ มันก็เลยทำให้ใบสีซีดๆไปนะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ทำงานกันนะคะว่าสีมันจะเป็นยังไงนะทุกคนมันแตกต่างกันลิบลี่เลยค่ะ พี่เลยคิดว่าจะเอาต้นนี้ไปไว้ที่ทำงานเหมือนกัน เพราะว่าพี่ว่าที่ทำงานนะมันอากาศมันโล่งเนาะแล้วก็โดนแดดรำไรมากกว่าที่นี่เนาะพี่ก็เลยจะเอาอันนี้ไป ไปไว้ที่นั่นเหมือนกันค่ะนะพี่ก็เตรียม ไอ้ถุงกระดาษแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาไปที่ทำงานเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันกับกับต้นนั้นด้วยเลยนะคะ ที่ทำงานนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะก็คอยดูว่าความแตกต่างนี่มันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะคะ ค่ะตอนนี้พี่ก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ดูคอยที่พี่เอามาจากบ้านค่ะนี่ แล้วเอามาเทียบกันนี่ค่ะ สีจะจางต่างกันเยอะเลยค่ะแต่แดดมันส่องอย่างนี้มันก็ดูเหมือนกับว่าจางต่างกันไม่เท่าไหร่แต่สายตาเรานี่ มันจะต่างกันมาก เพราะว่าอันนี้ที่อยู่ที่ทำงานนี่ จะจะสดชื่นกว่าอันที่อยู่ในบ้านนะคะ เห็นไหมในสีนี่จะต่างกันค่ะของเราที่อยู่ในบ้านนี่จะออกใสๆกว่าส่วนอันนี้ก็จะออกเป็นเขียวเข้มเลยนะคะนี่ ออกเป็นเขียวเข้มเนาะแล้วก็ออกดอกมาก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะย้อยออกมาแบบนี้นะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นของพี่เหมือนกันนะคะ ทุกคนพี่ก็เอามาจากบ้านนั่นเลยค่ะ เอาดอกมันเนาะมาเสียบกับน้ำแล้วก็ออกดอกนะ แล้วก็ก็เลยพอมันเยอะพี่ก็เลยว่าจะเอาเก็บไว้ในบ้าน เอาอย่างละอันอย่างละอย่างเนาะเพราะว่าดอกไอ้พืชมงคลเราไม่มีที่ไว้นะทุกคนก็เอาไว้เยอะมันก็จะรก พี่ก็เลยเอามาไว้นี่ แต่ว่าอันที่นี่มันสวยกว่าที่บ้านเราอีกค่ะ เพราะตรงนี้มันจะออกแดดตอนเย็นนะคะ แดดจะร่ำไรตอนเย็นเนาะส่วนอันนี้ที่อยู่ในบ้านพี่นี่จะไม่โดนแดดเลยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย